มีบางสิ่งที่น่าหลงใหลอย่างบอกไม่ถูกเมื่อพูดถึงเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ ถูกสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำออกแบบด้วยความหรูหราและถูกจัดวางในพื้นที่ที่สะท้อนถึงความมีระดับ วันนี้เราจะพาคุณมาชมรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคันหนึ่งแห่งปี Mark X ปี สองพันยี่สิบหก และไม่ใช่มุมไหนก็ได้แต่เป็นมุมด้านข้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เผยให้เห็นทุกเส้นสายรายละเอียดและดีไซน์อันประณีตท่ามกลางโชว์รูมหรูที่ทันสมัย เพียงแค่ได้เห็นครั้งแรก Mark X ก็สะกดสายตาด้วยรูปลักษณ์ด้านข้างที่สมดุลอย่างลงตัว ไม่ดุดันเกินไปไม่เรียบจนเกินไป คือความกลมกลืนระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา สีดำเงางามที่เคลือบภายนอกสะท้อนแสงไฟในโชว์รูมราวกับโลหะเหลว นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือคำประกาศถึงรสนิยมและการใช้ชีวิตเหนือระดับ เมื่อกล้องเคลื่อนผ่านด้านข้างของรถ คุณจะสังเกตเห็นว่าเส้นสายของตัวถังไหลลื่นตั้งแต่หน้ารถจรดท้ายโดยไม่มีสิ่งใดขัดขวาง รูปทรงได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อสะท้อนแสงในจุดที่เหมาะสมทุกจุด ด้ามจับประตูฝังเรียบไปกับตัวถังเสริมความลื่นไหลทั้งในด้านการออกแบบและแอโรไดนามิก นี่คือดีไซน์ที่ไม่ได้ตามใครแต่เป็นผู้กำหนดเทรนด์ด้วยตัวเอง กระจกรถมีความทึบแสงอย่างลงตัวให้ความรู้สึกลึกลับมีระดับแต่ยังมองเห็นความหรูหราภายในรถได้ลางๆเส้นโครเมียมที่ล้อมกรอบหน้าต่างเป็นเหมือนเครื่องประดับราคาแพงที่เสริมความเด่นให้กับตัวรถ และแน่นอนล้ออัลลอยที่ออกแบบมาอย่างลงตัว สีเทาเข้มดูทันสมัยตัดกับตัวรถสีดำได้อย่างหรูหรา ล้อเหล่านี้เสริมบุคลิกให้รถดูพร้อมจะทะยานออกไปทุกเมื่อ แม้ในขณะที่มันจอดอยู่เฉยๆ สัดส่วนของรถถูกออกแบบมาอย่างตั้งใจ ฝากระโปรงหน้าที่ยาวโดดเด่นตัดกับท้ายรถที่สั้นแต่ทรงพลัง เป็นความสมดุลที่ให้กลิ่นอายของรถซีดานระดับพรีเมียมคลาสสิก ผสานกับสไตล์โมเดิร์นที่เรียบหรู เส้นหลังคาลาดเพียงเล็กน้อยพอให้ความรู้สึกสปอร์ต โดยไม่ลดทอนความสบายของผู้โดยสารด้านหลัง บรรยากาศโดยรอบในโชว์รูมหรูหราแห่งนี้ก็มีบทบาทไม่แพ้ตัวรถ พื้นหินอ่อนขัดมันสะท้อนตัวถังอย่างงดงาม แสงไฟอบอุ่นและผนังกระจกขนาดใหญ่ช่วยเสริมบรรยากาศให้ดูโปร่ง โล่งและทันสมัยทุกองค์ประกอบในโชว์รูมถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับความโดดเด่นของรถยนต์คันนี้อย่างแท้จริง เมื่อกล้องค่อยๆเคลื่อนตามแนวด้านข้างของรถคุณจะเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆที่น่าประทับใจกระจกมองข้างออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ สีเดียวกับตัวรถช่องว่างระหว่างชิ้นส่วนที่พอดีเป๊ะเป็นการบ่งบอกถึงคุณภาพในการประกอบที่ยอดเยี่ยม เส้นสายที่พาดผ่านเหนือมือจับประตูช่วยเพิ่มมิติ และความรู้สึกกขอองค์การเคลื่อนไหว แม้รถจะจอดนิ่งก็ตาม ในยุคที่รถหลายคันถูกออกแบบตามกระแส มีความเหมือนกันจนแยกไม่ออก Mark X ปี สองพันยี่สิบหก กลับแตกต่างอย่างชัดเจนมันกล้าแต่ไม่โอ้อวดสุภาพแต่ไม่ธรรมดามุมมองด้านข้างนี้สามารถบอกคุณทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวรถ สมดุลมีเสน่ห์และสร้างขึ้นด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด สำหรับคนที่หลงใหลในรถยนต์มุมด้านข้างถือเป็นการพิสูจน์ความสวยของรถอย่างแท้จริง เป็นมุมที่บอกได้เลยว่ารถคันนั้นมีเสน่ห์หรือไม่และกับ Mark X คันนี้ต้องบอกเลยว่า ผ่าน อย่างงดงามเส้นสายดูไม่ตกยุคไม่ล้ำเกินไปและมีความสง่างามที่อยู่เหนือกาลเวลา เราสามารถพูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยีต่างๆได้มากมายแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวเลขหรือสเปคแต่เป็นเรื่องของศิลปะความหลงใหลและการชื่นชมในความงดงามของงานออกแบบ รถคันนี้ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่มันคือแรงบันดาลใจที่วิ่งได้ หากคุณเคยสงสัยว่าดีไซน์ด้านข้างเพียงมุมเดียวสามารถสื่อถึงจิตวิญญาณของรถได้หรือไม่ Mark X ปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นคำตอบของคุณด้วยแสงที่สะท้อนบนตัวถังอย่างสมบูรณ์ เส้นสายที่ชัดเจนและพื้นหลังที่หรูหรามันคือภาพลักษณ์ที่บอกความเป็นตัวตนได้โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆของโลกยานยนต์ที่สวยงามมีสไตล์และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ค่ะ